สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมากินซาวข้าวปุ้นนำกันนะจ้าอันนี้ข้าวปุ้นเฮาก็ทำการลวกเรียบร้อยแล้วเส้นเหนียวนุ่มนะจ้าพี่น้องนี่จ้า ปุ้นยาวอะละอยู่ นี่จ้า ลวกใหม่ๆร้อนๆนะจ้าพี่น้อง เส้นยาวอีหลี ผักของเฮามีบ่หลายนะจ้ามีแต่ผักกะหล่ำลวกอย่างเดียวบ่มีผักกระจองบ่มีผักบุ้งจ้า แล้วก็มีถั่วงอกเอาไปใส่ตอนตบท้ายพี่น้องบ่ได้ลวกว่าเฮากินสด อันนี้น้ำปลาร้าต้มของเฮา เพราะว่าเฮาก็ใส่ไอ้กะปิใส่หอมแดงแล้วก็กระชายพี่น้อง เพิ่มความหอม แล้วก็ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง จ้ะ ใส่ลงไป พอพี่น้องบ่ต้องใส่หลาย มานี่เฮาก็เอาผักกะหล่ำลวกใส่ลงไปจักหน่อยพี่น้องบ่ต้องใส่เบิดจ้า เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด จ้ะ บัดนี้เฮาก็เอาไอ้ น้ำปลาร้าใส่อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องแต่บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเฮาต้มน้ำปลาร้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเพื่อความเข้มข้นเฮาก็เหยาะใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง ปลาร้าพิมพ์มะลิพายจ้า ผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไปเนาะจักหน่อยหนึ่ง จ้ะ ใส่พริกป่นพริกป่นนี่เฮาก็คั่วเอาจ้าพี่น้องคั่วให้มันหอมๆมักเผ็ดเฮาก็ใส่หลาย จ้ะ บัดนี้เฮาก็เอาน้ำตาลใส่พี่น้อง น้ำตาลใส่ลงไปจ้า น้ำตาลใส่ลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบจ้า พอ เหยาะน้ำปลาใส่จักหน่อยพี่น้องบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มแล้วก็สิคนคน คนเบิ่งซะก่อน บักพริกก็ยังบ่ทันนั่นเทื่อพี่น้องยังจับตัวเป็นก้อนอยู่ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องจ้ะซิมน้ำ นัวอร่อย แซ่บอันนี้เขาก็เอาตบท้ายเอาถั่วงอกใส่ลงไปเนาะโรยโรยโรย คนอีกรอบนึงเขาก็พอแล้วพี่น้อง จ้ะพร้อมเสิร์ฟ